ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 22-26 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ลูกจ้างยื่นคำร้องคร.7 ด้วยตนเองจำนวน 11 ราย ได้แก่เรื่อง ค่าจ้าง ค่าทำงานในวันหยุด ค่าชดเชย และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ช่วยเหลือลูกจ้างที่ยื่นคำร้องและมีนายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างจำนวน 9 ราย รวมสิทธิประโยชน์ 964,774 บาท 38 สตางค์ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานเข้ามาปรึกษาด้วยตนเองจำนวน 27 ราย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานทางโทรศัพท์จำนวน 37 รายค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นางสุนียิ้มย่อง ผอ.สรพ.5 พร้อมด้วย นายณัฐ ปอเจริญ และนายพันทิพย์ จันทศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ มอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ให้แก่สถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่จำนวน 3 แห่งได้แก่ บริษัทออลไรท์คอมบิเนชั่นเซ็นทริค จำกัด บริษัทนีอัส จำกัด และบริษัทมิกซ์ซิสเต็ม จำกัดค่ะ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นางสุนียิ้มย่อง ผอ.สรพ.5 มอบหมายให้ นางสาวนิตยาโลหะสวัสดิ์ นายธีรศักดิ์ทองแกมแก้ว นายกนกศักดิ์ศรีจำปี และนางสาววรัตยาสัตยานุมัติ พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน ร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย มีผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน 259 คน ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดค่ะ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 นางสุนียิ้มย่อง ผอ.สรพ.5 มอบหมายให้ นางสาวอรุณธิดาธาราศักดิ์ นิติกรชำนาญการ ให้การเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลสุทธิสาร กรณีบริษัทอัลฟาเพอร์ฟอร์แมนซ์กรุ๊ปจำกัดค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากสรพ.5 ด้วยนะคะ